红色，红色，橙色，橙色，黄色，黄色，绿色，绿色，蓝色，蓝色，紫色，紫色，白色，白色，黑色，黑色。
乒乓球上高楼，上上下下左左右右，咕噜咕噜锤，咕噜咕噜叉，咕噜咕噜一个变成三，三变五，五变八，变成手枪啪啪。
โอเค ทุกคนฟังเพลงจบหรือยังคะ จบแล้วใช่ไหมมันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ颜色颜色对吧对颜色คืออะไรคะ สีใช่ไหมทุกคนให้เราชื่อให้ทุกคนไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสีมานะคะ ห้ามลืมนะ โอเคไหมโอเค今天你们怎么样今天你们怎么样呢สบายดีไหมคะ วันนี้เป็นยังไง很好是吧 โอเค你们起立พูดว่ายังไงคะ老师好老师好同学们好同学们好โอเค今天你们请坐นั่งลงค่ะ อ้าวงั้นเราเริ่มเรียนเลยโอเคไหมคะ ให้ทุกคนหยิบใบงานที่เราชื่อแจกไปขึ้นมา หยิบขึ้นมาค่ะ ใบงานที่เราชื่อแจกไปเกี่ยวกับเรียนเกี่ยวกับเรื่องเวลา เวลามีเวลาอะไรบ้าง มีเช้า สาย บ่าย เย็นใช่ไหม วันนี้เราชื่อก็จะมีคำศัพท์มาให้ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเลย ให้ทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็อัดคลิปมาส่งเราชื่อนะ โอเคไหมคะ โอเค งั้นเรามาพูดคำที่หนึ่งพร้อมกันค่ะ ออกเสียงตามเราชื่อ早上早上早上แปลว่าตอนเช้า ตั้งแต่6โมงเช้าไปจนถึง8โมงเช้า แต่ถ้าเราจะพูดคำว่าสวัสดีตอนเช้า เราต้องพูดคำว่า早上好早上好โอเคไหมคะแต่ถ้าเราพูดคำว่าตอนเช้าเฉยๆเราต้องพูดคำว่า早上早上แปลว่าตอนเช้าแต่ถ้าเราพูดคำว่า早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้าโอเคค่ะให้ดูอักษรจีนตัวที่สองค่ะเขาพูดบอกว่าอะไรคะช่างอูช่างอูช่างอูแปลว่า สวัสดีช่างอูแปลว่าตอนสายแต่ถ้าเจอเหล่าชื่อตอนสายต้องพูดว่าช่างอูเหาช่างอูเหาช่างอูเหาแปลว่าสวัสดีตอนสายตั้งแต่8โมงเช้าไปจนถึงตอนเที่ยง โอเคค่ะ ดูอักษรจีนตัวถัดไปออกเสียงตามเหล่าชื่อจงอูจงอูจงอูแปลว่าตอนเที่ยงถ้าเจอเหล่าชื่อหรือว่าเจอคุณครูเดินอยู่ในโรงเรียนเราจะทักทายคุณครูเราต้องพูดคำว่าจงอูเหาจงอูเหาแปลว่าสวัสดีตอนเที่ยงโอเคไหมคะตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงบ่ายหนึ่งโอเคไหม โอเคถัดไปค่ะตอนบ่ายเสี่ยอะไรคะ เสี่ยอู เสี่ยอูเสี่ยอูแปลว่าตอนบ่าย แต่ถ้าเจอเหล่าชื่อไปสอนในตอนบ่ายต้องพูดว่าอะไรคะเสี่ยอูเหา เสี่ยอูเหา ด้วยเสี่ยอูเหาแปลว่าสวัสดีตอนบ่ายตั้งแต่ 13 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาก็คือตั้งแต่บ่ายหนึ่งไปจนถึง 4 โมงเย็นโอเคไหมคะ โอเคคำสุดท้าย ออกเสียงตามเหล่าชื่อค่ะปังหวาน ปังหวาน ปังหวานแปลว่าสวัสดียามเย็น ตอนที่กำลังจะมืดแล้วเราจะพูดคำว่าปังหวาน ปังหวานแปลว่าสวัสดียามเย็นตั้งแต่4 โมงเย็น ไปจนถึง 6 โมงเย็นก็คือ 16 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาเราจะใช้คำว่าปังหวาน แต่ถ้าเราพูดคำว่าสวัสดีตอนเย็นเราพูดว่าอะไรนะคะ晚上晚上对吧对เราชื่อสอนไปแล้ว晚上好早上好中午好下午好对吧对ใครจำได้แล้วให้อัดคลิปวิดีโอมาส่งเราชื่อนะเราชื่อมีทั้งของแจกแล้วก็มีคะแนนพิเศษให้ด้วยโอเคไหมคะเราชื่ออยากได้ยินเสียงทุกคนเลยโอเคไหมเราชื่ออยากเห็นหน้าทุกคนให้ทุกคนอัดคลิปมาส่งเราชื่อนะโอเคไหมคะอ่ะ你们跟老师读一遍ออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบค่ะ 早上早上早上好早上好โอเคถัดไปค่ะ上午上午上午好上午好โอเคถัดไปค่ะ中午中午中午好中午好ถัดไป下午下午下午好下午好คำสุดท้าย傍晚傍晚傍晚是什么呢傍晚ก็คือสวัสดียามเย็นแต่ยังไม่เย็น สวัสดีตอนเย็นต้องพูดคำว่า晚上晚上好晚上好โอเคไหมคะโอเคค่ะวันนี้เลิกเรียนค่ะพูดว่ายังไง谢谢老师老师再见再见同学们。